มาเข้ามา อุ้ยมุมอร่อย มุมอร่อย
ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปช่วยกดติดตาม Facebook Fanpage ให้ด้วยนะครับ ลิงก์อยู่ด้านล่าง description เลย
เอาละครับก็ต้องขอสวัสดีกันด้วยนะครับผม EXRAZER และตอนนี้ผมก็อยู่กับเกม Delta Force นั่นเองครับนี่ก็เป็นเกมเปิดใหม่ที่ค่าย Garena เขาซื้อมาซื้อเซิร์ฟมาเปิดให้เราเล่นนะครับอันนี้ก็จะเป็นเซิร์ฟอ่าของโซน ซี เท่านั้นนะที่เป็นของ Garena ครับอ่าโอเคเดี๋ยวเรามาเจอกันในเกมเลยฮะผมก็ยังไม่เคยเล่นนะนี่ก็จะเป็นการเล่นครั้งแรกของผมนะครับอ่าเราจะเลือกเล่นเป็น Warfare นะครับจัดไปฮะลุยเลยอ่าเข้าเกมไป ตอนนี้เราเลือกที่ประจำการนะฮะอ่าเราจะอยู่โซน A ไป เริ่มเลยอุ้ยภาพสวยนะเนี่ย scope อื้อหือเหมือน Call of Duty เลย Let's go นู่นนู่นเหมือนผมจะเห็นคน เฮ้ย หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อนเฮ้ย มันอ้อมเราอะอุ๊ยจุ๊บยิง โอ้โห เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสร็จไปหนึ่ง reload ฮะ reload โอ้โห smoke โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะตุย เราจะตุย เราจะตุย <laughs> ถอยถอยถอยเสร็จตัวที่สอง reload reload เราอยู่ใน smoke ไม่มีใครเห็นเราโอ้โหนี่แฟดนี่หว่าเฮ้ยไม่เห็นอะไรเลย headshot โอ้เดี๋ยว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 หลบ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 นี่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 โอ้เฮ้ยโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวนั่งลงนั่งลงมันลงมาแล้วมันลงมาแล้ว reload reload ตอนนี้ผมพยายามดึงหัวอยู่ โอ้อันนี้อันนี้คือปืนมี skill เหรอเนี่ย ไปโน่นหมดแล้วไปอีกฝั่งหมดแล้ว โดดลงไป อ่าเสร็จหนึ่ง ตัวที่สอง reload reload ตัวที่สาม ตัวที่สี่
Smoke barrage ready.
อู้ย ฮะอุ้ย smoke smoke หลบมาหลบมาหลบมา reload reload พร้อม โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวขอหลบก่อนขอหลบก่อนอ๋อ โอ้ my god โอ้เรามีโดรนด้วย ต้องช่วยเพื่อนก่อน โอ้เจ็บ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 อือหือ รอเติมเลือดรอเติมเลือด headshot headshot เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้มันเห็นเราอะ หลบมาหลบหลบหลบ สวย มันปาระเบิดขึ้นมาไหมเนี่ย โอ้โห โอ้โหศพเพื่อนเยอะแยะเลย โอเค อุ้ยเราคิวไปสิบแล้ววะ ไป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  เราต้องกลับไปกัน เฮ้ยออกไม่ได้ด้วย ทางนี้ทางนี้ มากันไซต์ฝั่งนี้
The enemy has eighty percent of their forces left and is still strong.
มา
But we must hold this sector.
รออยู่รออยู่ โอ้โห โอ้ เก็บไปสิบสองตัว โอ้โหเราโดนก๊อกเหรอ เพื่อนมาช่วยเราหน่อยดิ ใครก็ได้มาช่วยเราหน่อย เพื่อนไม่มาช่วยเลยอะ มาเกิดใหม่เกิดใหม่ก็ได้
The enemy is attacking one of our objectives.
ตอนนี้เขาบวกกันอยู่โซนนี้เดี๋ยวเราไปเกิดตรงนี้ก็ได้ไป มาแล้วมาแล้ว
Defend this sector, whatever it takes.
มามาเก็บของให้หมด โอ้ ใช้ Assault Rifle นะ
Attention, Objective Bravo one is now under enemy control.
โอ้โห นิ่มนิ่ม นิ่ม จัดเลยทีมนั้นนะ
Allied forces are attacking Objective Bravo one.
ค่อยๆเคาะ จุ๊บจุ๊บ โอเคโดนเพื่อนล้านแล้ว
The enemy is attacking Objective Bravo two.
เติมมือก่อน จุ๊บจุ๊บ reload อุ้ย มาข้างมาข้าง โอ้โห
Allied forces are attacking the objective.
เรียบร้อยตุย ไปเกิดใหม่เกิดใหม่ ตรงนี้ เราโดนยึดแล้วเราต้องกลับมาเกิดใหม่ตรงนี้
Form new defensive lines and keep the enemy out.
โอ้ยเราโดนทะลวงหนักเลย
We've neutralized the objective.
กันไม่ค่อยอยู่แล้วเนี่ย เอาเฮ้ย โอ้โหมันศัตรูเพียบเลยนี่หว่า ตุ๋ยเราอะ แหม
The enemy has taken objective Bravo two.
ไปเกิด มาแล้วไปช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน เทียมเก็บให้หมด จุบจุบเคาะเคาะ อืมมันทนมือทนเท้าดีไว้ทีมนั้นนะ ในสโมก
Be advised, enemy troops are attacking objective Bravo two.
reload เพื่อน reload ถอยมาถอยมา มาค่ะ มาเด้มาเด้
The enemy is attacking one of our objectives.
จึ๊บจึ๊บ เสร็จอีกตัวละ โอ้โหเกมนี้กว่าจะตาย เสร็จ ตอนนี้ผมเก็บไปสิบหกตัวแล้ว
Be advised, enemy troops are attacking objective Bravo one.
เฮ้ยเฮ้ย
The enemy has taken objective Bravo two.
โอ้โห สโมกถอยถอยถอย สุ่มสุ่มเนี่ยนี่ขนาดสุ่มยิงนะเนี่ย โอ้ย
Objective Bravo one has been captured by the enemy.
เจ็บเจ็บ รอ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  อุ้ย headshot ยังไม่ได้ยิงเลย เฮ้ย เฮ้ย
Allied forces are engaging on objective Bravo one.
เห็นได้ไงอะ เฮ้ยระวังเพื่อนระวังเฮ้ยมีธนูด้วยเหรอ
The enemy has seized control of Sector Bravo.
เราต้องกันไซส์ให้ได้นะ เฮ้ยต้องหลบหนีเหรอ โดนยึดแล้วเหรอเนี่ย ถอยฮะถอยถอยถอย นี่นี่นี่ไปไซส์ที่ปลอดภัยกว่า มา ตั้งป้อมรอ
This is our last defense. We must hold it.
อุ้ย โดนหัวโดนหัว โอ้โห มาเข้ามา อุ้ยมุมอร่อย มุมอร่อย โอ้โห เจอมุมอร่อยไป ไปเกิดเกิดเกิด ไป เราต้องไปที่อ่า จุดนี้แล้วกัน
There's nowhere to retreat to.
อ่า
Not let this sector fall.
จุด อุ้ย เติมของ โอ้โห มุมอร่อยมุมอร่อย reload ก่อน reload ก่อนเฮ้ย โอ้โห ขอฮิวก่อนขอฮิว โอ้ ผมเก็บไปยี่สิบเก้าแล้ว สนุกดีว่ะ ไป เกิดนะเกิด ไปเริ่ม
No secrets under my arrow.
อุ้ย ไป
This is your final line of defense. Hold it at all costs.
<laughs> ฟรีคิวปะเนี่ย มา พี่แกบุกสุดเลยอะ อุ้ยอุ้ย ช่วยเพื่อนได้ปะ โอ้ยดีนะมีสแกน หลบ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  ฉีดสเปรย์ได้ไหมเหมือนเหมือนวาโลอุ้ย
Strategic beacon ready to deploy.
อุ้ย ไปแล้วหนีแล้ว มีมุมยิงไหมเนี่ย ไม่มีเลย ต้องขึ้นไปข้างบนไหม แต่ว่ามาจากข้างบน หามุมยิง หามุมเล่น <laughs> เสร็จ สามสามตัวแล้ว โอ้โห easy bro ยิงหยดหยอดไปอ่าโดนเฉย ไม่มีป้อมปืนด้วยเหรอ <laughs> ขอเล่นหน่อยสิ โอ้ยนิ่มเลยดิ สโคปสโคป อ๋อปืนร้อนปืนร้อน รอฮะรอ ต่อป้อมปืนอะ <laughs> มันจะเข้ามาได้เหรอ เลยเอาเลย เฮ้ยผมเก็บไปสี่สิบละ เสร็จไปหนึ่ง อ่ะ overheat อะ เฮ้ยเดี๋ยวขอออกมาก่อน หลบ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  จะ overheat
The enemy is more than halfway depleted. Keep guarding the sector. The situation is critical. Stand your ground. Defend at all costs.
นี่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  โอ้โห อืม มามา มอบมอบมอบเฮ้ยมอบไม่ได้เหรอ ใส่สุดท้ายหรือเปล่าเนี่ย โอเคได้อยู่ มาไป ไปนี้ไปนี่ ต่อไปนี่เหรอ
There's nowhere to retreat to. Do not let this sector fall.
ไป
We've lost control of the objective.
เอาสุดเลยเว้ย
Fight back now!
เฮ้ย โอ้ผมโดนยิง หลบไม่ทันด้วย ยิงไปสี่สิบเจ็ดตัว เพื่อนไม่เห็นชุบเราเลย ไป ไซซี ไปไซที่กำลังเดือดๆนี่แหละ อุ้ย อ่ะหลบเพื่อนหลบเพื่อนหลบหลบ โหคมเกินยิงหัวด้วย เกิดใหม่เกิดใหม่ โอ้โห พี่เวอร์เกิน
Secure our last sector, whatever it takes. The situation is critical. Stand your ground, defend at all costs.
โอ้ไม่น่าบุกเลย <laughs> น่าจะรอตั้งรับในไซต์
The situation is critical.
เกิดเกิดเกิด
Defend at all costs.
มา อันนี้โซนนี้โซนปลอดภัยไหม มีแสงแวบๆ ไอ้พวก เราต้องรีบไปช่วยเพื่อนเรา ทำไมฝ่ายกันเราเรามีแต่โดนยึดอะ ไม่เห็นฝ่ายนั้นเสียเปรียบอะไรเลย
The situation is critical. Stand your ground. Defend at all costs.
Reload reload ทีมันมันยิงได้เยอะมากเลยแต่ว่าเออมันยังไงก็ไม่รู้ อุ้ย อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่าเขาคมกว่าเว้ยคมกว่าสเปรย์โอ้แอดซิดได้แอดซิดป่ะ มา วิ่งไม่มาเลยทางนี้ เสร็จ หัวแตก มุมอร่อยมุมอร่อยอือหือ ไอเกิด โอ้โห ตึงนะเนี่ย
Secure our last sector, whatever it takes.
เฮ้ย เรายึดฐานคืนได้อะ ไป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  อ๋ออุณหภูมิเครื่องเรา
We've passed the halfway point of the operation. It's not over yet.
ได้ assist ว่ะ โอ้โห reload reload เฮ้ยเราเราจะบุก เฮ้ยเราจะยึดฐานคืนได้เว้ย เฮ้ยเฮ้ย โอ้ โอ้ my god เฮ้ยมีเพื่อนชุบว่ะ มาจากฝั่งนู้น
The enemy is faltering. It's our chance to keep attacking.
นู่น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  อะไรเนี่ย โอ้โห อ้อ <laughs> เจ็บ เพื่อนชุบหน่อยนะชุบหน่อย อืมเจ็บทุกคน โอ้ my god ไป I need help
Secure our last sector, whatever it takes.
เกิดใหม่ง่ายกว่า ไป ยึดไซคืน หุ้ย เวอร์เกินเวอร์เกินปืนพี่แกเวอร์เกิน มา เอ้ย เมื่อไหร่มันจะจบในเกมเนี่ย โอเค ไป ชุบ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  อ๋อรู้แล้ว skill X ฮิวฮิวฮิว
You've looked better, mate.
ไป โอ้โห อุ้ย Headshot headshot เจ็บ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  นี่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 
Take a strong dose.
หิวเพื่อนหิวเพื่อน อ้าชนะแล้ว เย้ สนุกมาก เขตป้องกันโอ้โหระยะเวลา รอบ ศัตรูถูกสังหารห้าร้อยกว่าทีมที่ดีที่สุดนี่ นี่นี่สกอร์ผมยิงไปหกช่วยชีวิตไปสี่ โอ้โหสังหารร้อยห้าสิบหก โอ้โห assist เยอะจัดยึดครองสี่ โอเค ก็เกมนี้ก็ถือว่าสนุกนะครับก็เกมมันอาจจะแบบเอ้ยเล่นนานไปหน่อยนะป้องกัน site อย่างนั้นอย่างนี้ไปหน่อยเออ ก็ถือว่าสนุกนะครับอ่ะ สำหรับใครที่สนใจเกมนี้ก็สามารถโหลดมาเล่นได้นะครับเขาอ่ะเปิดให้เล่นแล้วนะชื่อ Delta Force นั่นเองนะครับโอเคครับผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้คลิปไหนก็อย่าลืมรีบกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ผมด้วยกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับไปละบุยบุย
But that's alright. Hush.